ก็สวัสดีฮะทุกคน <laughs> ก็วันนี้เราอัดคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วตอนนี้ก็นั่งทำปกก็คือแบบพอนั่งทำปกแล้วมันก็แบบเราก็ไปนั่งดูคลิปคลิปหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการอุดมสมบูรณ์เนาะกับกิเลส พูดง่ายๆอ่ะเมื่อก่อนเราก็นึกถึงตัวเองอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับความรักนะฮะก็คือความรักในมุมมองของเราเนาะเป็นแบบ self onion <laughs> หัวหอม <laughs> ชอบเล่นมุกอะ self opinion ก็ไปเล่นเป็น onion ตลอดนั่นแหละ ก็คือเมื่อก่อนอะเรามีความคิดเป็นคนทั่วไปเลยว่า การที่มีคนเข้ามาหลอกลวงหรือว่าเข้ามาอะไรไม่สมควรเว้ยแต่เอาเข้าจริงหลังๆอะมุมมองความรักเรามันเปลี่ยนไปเว้ยตรงที่ว่าการที่มีคนเข้ามาไอเนี่ยหลอกหรือว่าอะไรประเภทนั้นนะฮะมันเหมือนเป็นการที่ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยบางทีเรามีจุดที่ขาดนะจุดที่ขาดเราคืออะไรอะคือเราอยากได้มากเกินไปเว้ย เพราะว่าเมื่อก่อนอะคืออยากมีแฟนเยอะเอ้ยไม่ใช่อยากมีแฟนเยอะนี่อยากมีแฟนไม่มีเยอะไม่เคยกูเคยมีแฟนคนเดียว แต่ก็มีป่าปลายนะฮะ เนาะก็เราก็ ชาย32โสด ชาย25อก32ชาย32อะไรแม่งอายุ32อะไรไม่ใช่ <laughs> นั่นแหละ เพราะการที่เราแบบอยากมีเพราะว่าเราเห็นคนอื่นมีเราอยากมีตามใช่ไหมแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะการที่เราจะรักกับใครหรือว่าการที่เราจะแบบ มีความรักที่สมบูรณ์ได้ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราไปหา เพราะว่าความอยากเว้ยเราต้องสมบูรณ์กับตัวเองก่อนคือเรารักตัวเองเต็มที่อ่ะแล้วเดี๋ยวเขาจัดสรรมาให้เองเว้ย คือเมื่อก่อนอ่ะเราเข้าใจแค่ว่าเอ้ยต้องการหาอย่างเดียวต้องหาไปเลยนี่จีบ ทุ่มเต็มที่ถ้าใครรู้ประวัติเรานี่คือเราเคยเป็นเจ้าบุญทุ่มมาก่อน <laughs> ทุ่มชิบหายเลย นั่นแหละหลังๆมันก็เลยไม่ใช่ละมันคือที่เราทุ่มเพราะอะไรเราขาดเราอยาก พูดตรงๆเลยเราเคยอยากเป็นคนที่แบบอยากมีนั่นแหละความสุขทางกายประมาณนั้นแต่พอหลังๆมันเริ่มศึกษาเรื่องกฎจักรวาลหรือเรื่องอะไรพวกนั้นเริ่มไม่ใช่แล้วฮะ การมีกิเลสมันไม่ผิดเว้ยแต่ว่าถ้าเราหลงกับกิเลสมันมากอะเราเหมือนเราให้อาหารสิงโตอะเราให้อาหารสิงโตมากมันก็จะไม่เชื่องถูกไหม หรือว่าไม่ให้เลยมันก็จะหิวโซแล้วมาฆ่าเราก็เหมือนกันตอนนี้ก็เราก็ให้ตามเท่าที่มันจะให้ได้ ประมาณนั้น นั่นแหละเราก็ นะฮะ เราก็ต้องเข้าใจกิเลสเราแล้วก็เราก็รู้วิธีดับมันด้วยไม่ใช่แบบว่าเอ้ย ฉันศึกษาด้านนี้ฉันสนใจธรรมะฉันศึกษาด้านนี้มันไม่ดี นั่นแหละเรียบร้อยมึงโดนแน่นอนมึงโดนกับดักแน่นอน <laughs> เพราะว่าเหมือนภูเขาไฟอ่ะเหมือนสิวอ่ะถ้ามันเราหมักหมมไว้มากหรืออะไรไม่มากมันจะปะทุใช่ไหมฮะมันก็จะระเบิดตู้มไประเบิดลูกใหญ่เหมือนเรื่องที่เราเกิดขึ้นนะเนาะ ทุกคนมันก็เกิดขึ้นได้ทุกคนมีโมเมนต์นั้นเว้ยมันไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันไม่มีฉันก็มี นั่นแหละทุกคนความรักมันก็ มันอยู่ที่มุมมองมุมมองผมก็เป็นประมาณเนี้ยคือแบบหลังๆเราเติมตัวเองให้เต็มก่อนฮะแล้วเดี๋ยวความรักดีๆมันจะเข้ามาเอง มันจะเป็นว่าจะต้องแบบเอ้ยฉันไปหาฉันต้องหาอันนี้ฉันต้องมาคับคนนี้อยู่ด้วยหลังๆก็แบบ ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เหมือนที่เราลงใน X นะว่า เรา <laughs> นั่นแหละเราก็ถามเรื่องความรักเราไหม <laughs> พี่ไพ่ก็บอกเองก็มีความสุขนี่เองไม่ต้องกลัวหรอกเองคนโรแมนติกอ่ะไพ่อัศวินถ้วยนะมันคือแบบคนโรแมนติกก็จริงแม่ง <laughs> พี่พูดซะตรงเลยก็เป็นประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ มันก็เป็น6ถ้วยอ่ะมันคือความรู้สึกเก่าๆอ่ะ แค่นั้นแหละ เพราะว่าอย่างนั้น <coughs> เราก็ นั่นแหละก็รอนะ Judgment ไพ่ Judgment อย่างที่บอกมันคือไพ่พิพากษาแค่รอ ก็คือถ้ามันใช่ก็คือใช่ นั่นแหละทุกคนมุมมองความรักทุกคนก็ตามที่ทุกคนต้องการนั่นแหละของเรามันเป็นประมาณนี้ไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับ